สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาบินกันที่ภูเก็ตนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาบินชมรอบเกาะภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเรา take off ก่อน ที่สนามบินภูเก็ตนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะพาบินขึ้น ชมรอบๆเกาะนะครับ แล้วเราก็จะมุ่งลงทางใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งตัวเมืองนะฮะ ที่เป็นที่ราบ ซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็เมืองภูเก็ตเวลาเราขับรถขึ้นสะพานข้ามทะเลมานะฮะก็สามารถที่จะมาผ่านตัวเมืองได้ แต่ว่าพวกที่เป็นหาดต่างๆที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันฮะอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่ง ซึ่งไปเดี๋ยวเราจะไปอ้อมลงไปทางใต้ก่อนแล้วค่อยวนกลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวเมืองก่อน ตัวเมืองภูเก็ตนี่ก็มีความเจริญมากนะฮะ มีทุกอย่าง มีห้าง มีแหล่งช้อปปิ้งนะฮะ ขายของทำการค้า มีทุกอย่างนะฮะ เป็น เกาะที่มีความเจริญมากนะ นักท่องเที่ยวนิยมไปกันเยอะนะฮะ เวลาฝรั่งมาบางคน มาลงที่กรุงเทพปั๊บต่อไปภูเก็ตเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็นฝั่งตัวเมืองนะครับ เวลาเราขับรถที่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะส่วนมากก็จะไปเที่ยวตามพวกชายหาดต่างๆ ก็จะต้อง ขับรถเก่งนิดหน่อยนะ เพราะมันจะขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาอยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วบางแห่งเนี่ยฮะ เวลาเราขึ้นเขาลงเขาเนี่ย มันก็จะเรียกว่าทางแคบ นะฮะ ทางแคบ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วมอเตอร์ไซค์ก็เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นในตัวเมืองนะฮะ ในภูเก็ตเนี่ยนอกจากการท่องเที่ยวตอนกลางวันแล้ว นะครับ ก็ยังมีการท่องเที่ยวตอนกลางคืนด้วยฮะ มีโชว์มากมายเลย นะ มีโชว์หลายโชว์มากมาย ซึ่งเราสามารถไปเที่ยวกลางคืนได้ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นตัวเมือง นะ มีตึกราบ้านช่องมากมายเลยนะฮะ ซึ่งแถบนี้เนี่ยฮะ คนก็อาจจะไม่ได้นิยมมาเล่นทะเลกันตรงนี้ นะ เดี๋ยวจะขับไปทางใต้ก่อนนะครับ บนภูเขาของภูเก็ตเนี่ยก็จะมีองค์พระใหญ่ ซึ่งเวลาเราขับรถขึ้นไปก็จะเห็นวิวรอบเกาะภูเก็ตเลย นะ ซึ่งคนก็นิยมมากันเยอะเหมือนกันนะฮะตอนกลางวัน นะ ส่วนพอ บ่ายๆเย็นๆคนก็ไปว่ายน้ำริมทะเลกัน อันนี้เราก็มาถึงทางใต้ของภูเก็ตกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่กันจากหาดทางใต้ขึ้นไป ทางเหนือนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลดเสียงเครื่องยนต์ลงนิดหน่อย นะฮะเพื่อที่ว่า เสียงเครื่องมันจะได้ไม่ดังมากนะฮะ ตรงนี้นะครับ วันนี้เนี่ยฮะเมฆเยอะพอสมควรเลยนะฮะนี่เรา <coughs> ขับแบบสภาพอากาศแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ เดี๋ยวพอไปถึงใกล้ๆชายหาดต่างๆที่เป็นหาดยอดนิยมเนี่ยผมจะลดความเร็วลงนะฮะจะบินช้าๆหน่อย นะครับอันนี้เราจะเกือบถึงทางใต้สุดของภูเก็ตแล้ว นี่ก็คือราไวย์นะฮะ โอเค นี่เรามาใต้สุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลดความเร็วลงหน่อยนึง ราไวย์นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะคนอาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะฮะเคยมา ว่ายน้ำแถวๆนี้ทีนึงก็จะเป็นแบบเงียบๆนะฮะ คนจะไม่ค่อยเยอะมาก อาจจะเห็นจากสังเกตจากบ้านช่องก็ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่ นะยิ่งไปตรงไปปลายเกาะเนี่ยฮะยิ่งคนน้อยใหญ่เลยนะเงียบมาก นะฮะ เมื่อคนน้อยเนี่ยฮะของกินบรรดาของกินหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะน้อยลงไปด้วยซึ่งหลายคนที่ชอบความเงียบก็อาจจะมาแถวนี้ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะบินย้อนกลับขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นทางใต้สุดของภูเก็ตแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะบินย้อนกลับขึ้นไปนะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลานะฮะ อันนี้ก็เป็นหาดกะรนนะฮะ ซึ่งเวลาเรามาเนี่ย ขอบอกน้ำใสมากนะฮะ น้ำใสมากตรงนี้ นะฮะแต่เราก็จะเห็นเป็นหาดต่างๆเนี่ยฮะเต็มไปหมดเลย เนี่ยครับผมจะบินให้ต่ำลงหน่อยนึงนะครับ ข้างล่างนะครับ หาดกะรนนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่ากับหาดกะตะ นะหรือหาดป่าตอง นะฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นหาดโค้งๆเนี่ยนะฮะเวลาขับรถมันก็จะมีพวกรีสอร์ทมีโรงแรมอะไรเนี่ยมากมายเลย นี่นะครับ หาดกะรน น้ำใสมากนะฮะน้ำใสมาก นี่ผมก็ลดความเร็วลงมาหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวแบบว่าไปตามหาดต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาเรามาภูเก็ตเนี่ยถ้าเกิดมีหลายวันนะฮะเราก็จะเรียกว่าซื้อทัวร์ไปเกาะนะฮะสามารถไปเกาะพีพีได้นะฮะเกาะพีพีนี่ก็น้ำใสมากๆนะเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะฮะ ก็ จะไปเที่ยวเกาะพีพีกันไปดำน้ำพอไปเกาะพีพีเขาก็จะพาไปดำน้ำดูปลาดูอะไรกัน นะครับ นี่เราก็ลดความเร็วลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะ เพื่อให้เห็นหาดกันชัดๆนะฮะ ตามหาดต่างๆของภูเก็ตนี่นะฮะมันก็จะมีพวกรีสอร์ทมีพวกโรงแรมเนี่ยอยู่กัน เรียงรายเต็มไปหมดเลยนะฮะที่พักเยอะมากนะฮะมีตั้งแต่ราคาถูกนะฮะก็จะอยู่ในเมืองถ้าเกิดพวกติดชายหาดหน่อยก็จะแพงขึ้นมาหน่อย นะฮะ ถ้าเกิด ทำเลดีมากๆก็จะแพงมากนะฮะมีหลายราคาให้เราเลือก นะฮะ ตอนผมไปอยู่เนี่ยผมไปอยู่บนภูเขา นะก็คือขึ้นเขาไปนิดหน่อยนะฮะ ก็ราคาก็เรียกว่าไม่ได้แพงนะฮะไม่ได้แพงกลางๆนะฮะไม่ได้ถูกมาก ไม่ได้แพงมากไม่ได้ถูกมากฮะเรียกว่าราคากลางๆนะฮะก็จะเห็นวิวมองลงมานะฮะ เวลาเราจะขับรถ ว่ายน้ำเนี่ยเราก็ขับรถลงมานะฮะแล้วก็ไปตามหาที่เราต้องการ ข้ามเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นหาดป่าตองหาดป่าตองนี่โอ้โห คนคึกคักมากทั้งกลางวันและกลางคืนนะฮะ กลางคืนนี่ อย่างกับพัทยาคนเยอะมาก นะฮะคนเยอะมากของกินขนมเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเยอะสุดๆนะฮะ หาดป่าตองนี่ก็ไม่มีอะไรทำนะฮะแล้วก็มาขับรถเล่นได้แต่ว่า ระวังรถติดนะฮะบางทีเข้ามาทีหมดเป็นชั่วโมงเลยเพราะรถติด นะหาดป่าตอง เดี๋ยวเราต้องข้ามเขาลูกนี้ไปก่อนนะครับก็จะเจอหาดป่าตอง อันนี้ผมพยายามบินช้าๆนะฮะจะได้เห็นชัดๆนะเราพยายามบินช้าถ้าเกิดบินเร็วไปมันจะฟึบผ่านไปเลย นะนี่คือหาดป่าตอง เอาเป็นหาดที่มีความยาวมากนะแต่ เท่าที่ผมดูนะฮะน้ำมันไม่ได้ใสเท่ากับหาดอื่นๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกระแสน้ำหรือเปล่า มันก็เรียกว่าใสระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าบางทีพัดมามันก็จะมีเรียกว่าโคลนโคลนนิดหน่อย นะน้ำไม่ได้ใสมาก หาดอื่นๆเนี่ยใสกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตั้งใจจะมา หาความบันเทิงไม่ได้ลงน้ำก็มาหาดป่าตองนะฮะคึกคักมากแต่ถ้าเกิดจะมาว่ายน้ำผมก็แนะนำว่าไปหาดอื่นจะน้ำใสกว่านะฮะ นี่นะครับหาดป่าตองพวกโรงแรมพวกรีสอร์ทพวกแหล่งบันเทิงโอ้โหเต็มไปหมดคึกคักมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปอีกหาดหนึ่งนะครับ <coughs> นี่นะครับหาดป่าตอง นักท่องเที่ยวเยอะสุดๆนะฮะไม่รู้จะเยอะยังไงนะฮะ เวลาเราขับรถใช่ไหมฮะจะข้ามจากหาดป่าตองไปอีกหาดหนึ่งเราก็จะขึ้นเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาอยู่ตลอดเวลานะฮะ เรียกว่าฝั่งนี้เนี่ยเป็นภูเขาทั้งแถบเลยนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกตัวเมืองก็จะภูเขาจะน้อยหน่อยอันนั้นก็เหมือนกับขับรถในกรุงเทพนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยมันก็จะเหมือนไปทางพวกภาคเหนือนะฮะขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาแต่ว่าพอลงเขาเสร็จปั๊บทุกที่มันก็จะเป็นทะเลหมดเลย คราวนี้เรามาถึงอีกหาดหนึ่งแล้วนะฮะ กัมมาลานะครับ หาดกัมมาลานะครับ เดี๋ยวผมจะขับเข้าไปดูใกล้ๆดูนะครับ ก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากเท่ากับหาดป่าตองนะฮะแป๊บเดียวก็หมดแล้ว นะครับแป๊บเดียวก็หมดแล้วหาดกำมะลา รู้สึกตอนที่เรามาพักเราจะมาพักอยู่หาดนี้นะฮะบนภูเขาทางขวามือนะฮะ ประมาณแถบนี้นะฮะมันก็จะมีพวกเป็นรีสอร์ทอยู่บนภูเขา ราคาไม่ได้เวอร์มากนะมีสระว่ายน้ำให้ด้วย นะครับ นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปหาดต่อไปเลยนะครับ อันนี้มันเป็นทะเลอันดามันนะฮะน้ำมันก็จะดูออกฟ้าๆใสๆนะฮะจะเรียกว่าน้ำอาจจะใสกว่าบริเวณอ่าวไทยนะฮะ ลงมาอีกหาดหนึ่งนะครับ เสร็จปั๊บไปเดี๋ยวเราก็จะไปพยายามเอาเครื่องไปลงที่ภูเก็ต International Airport นะฮะหรือสนามบินนานาชาติภูเก็ต นะครับ มันก็จะมีหาดอีกอันหนึ่งนะฮะที่ ว่ายน้ำไม่เหมาะนะฮะเพราะว่าคลื่นแรงมากมีสามารถจมน้ำได้ง่ายๆ แต่ว่ามันอยู่ใกล้สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะฮะเวลา เราไปหาดนั้นเนี่ยฮะก็จะไปถ่ายรูปเครื่องบินที่มันบินลงมาต่ำนะฮะเพราะว่าเครื่องบินกำลังจะลงจอดหรือเครื่องบินกำลังขึ้นนะครับ โอเคนี่ประเดี๋ยวผมจะพยายามเอาเครื่องลงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะลองดูซิว่าลงสำเร็จหรือเปล่า นะครับ ขอเปิดล้อก่อนนะฮะกางล้อก่อน นะกางล้อก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องลงแล้ว เดี๋ยวไปลงที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะครับ สำหรับใครที่เรียกว่ามีเวลาน้อยก็นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพมาลงภูเก็ตได้เลยนะฮะชั่วโมงหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเวลาเยอะเนี่ยนะฮะก็ขับรถลงมาทางหัวหินนะฮะ ขับลงมาผ่านประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ ผ่านเรียกว่าชุมพรนะฮะแล้วก็ขับดิ่งลงมาจะดิ่งลงมาทาง ระนองซึ่งจะอาจจะเงียบหน่อยนะฮะแต่ผมชอบนะเพราะวิวมันสวยนะฮะมาทางระนองก็ได้ หรือถ้าเกิด ดิ่งลงมาตรงๆแบบว่าถนนเรียบๆหน่อยก็อาจจะมาทางสุราษฎร์ นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่สนามบินนั้นนะครับ เดี๋ยวขอลดระดับหน่อยนึง ดูซิว่าเราจะลงสำเร็จหรือเปล่าวันนี้ อันนี้เป็นอากาศแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ ก็จะเมฆอาจจะเยอะนิดหน่อย นะสำหรับใครที่มาลองหัดขับเครื่องบินใหม่ๆก็อาจจะ ตั้งอากาศเป็นแบบไม่มีเมฆนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้เห็นทัศนียภาพเนี่ยฮะ ชัดเจนขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่มีเมฆมากวน นะเวลาขึ้นลงจะได้ง่ายหน่อยนึง อันนี้เป็นสนามบินนานาชาติซึ่งมันใหญ่มากนะฮะเพราะฉะนั้นการนำเครื่องลงก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร นะถ้าเกิดเป็นสนามบินแบบว่าตามภูมิภาคนะมันก็จะเล็กๆบางทีรันเวย์มันสั้นมากนะฮะแล้วบางทีมองไม่เห็นรันเวย์ การลงเนี่ยก็ <laughs> เวลามา ซ้อมขับเครื่องบินกันใหม่ๆเนี่ยฮะก็ทำเครื่องตกมาหลายลำแล้ว นะเพราะว่ารันเวย์มันแคบเกินแล้วลงผิดทิศทางนะฮะ แต่ว่ารันเวย์นี้ก็เรียกว่าก็ค่อนข้างกว้าง นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองนำเครื่องลงดู นี่นะครับไอ้ตรงหาดนั่นนะฮะก็เป็นหาดที่เรียกว่าคนจะมายืนถ่ายรูปกันเยอะเลยนะหาดที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเขาก็ขายดิบขายดีเลยเพราะว่าคนมาถ่ายรูปกัน นะเราก็สามารถที่จะดูตารางเครื่องลงได้นะฮะจะได้ไม่ต้องมารอนานว่าเครื่องมาลงกี่โมงกันบ้างนะฮะเครื่องลงทุก 2-3 นาทีฮะ 3-4 นาทีก็ลงลำหนึ่งแล้วนะฮะเครื่องลงบ่อยมาก นี่เราก็จะต้อง นี่ผมจะนำเครื่องลงแล้วนะฮะ สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะครับ ก็รันเวย์ยาวนะฮะ แต่ว่าก็เราก็ อาจจะไม่รู้จะลงนิ่มหรือเปล่านะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะไม่ได้เร็วมากนะครับบางทีลงเนี่ยก็เด้งขึ้นมาทีหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าลงก็ค่อนข้างนิ่มใช้ได้ เดี๋ยวเราจะ หาที่จอดนะครับเบรกก่อนนะครับเบรก เดี๋ยวหาทางออกจากรันเวย์ก่อนนะฮะ ให้ลำอื่นจะได้ลงได้บ้าง บางทีเราลงมาเนี่ยมีเครื่องบินกำลังจะขึ้นจะลงเนี่ยหลายลำเลยนะฮะบางทีลงมา เรียกว่าไม่ถูกจังหวะนะฮะ ก็จะมีเครื่องบินเยอะเลย ออกไปข้างนอกก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ